สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ channel ของเรานะครับ วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเครื่องจักรควบคุมระยะไกลรุ่นใหม่ล่าสุดจากประเทศไทย ซึ่งเป็นป้อมปืนหนักหรือเครื่องจักรติดตั้งระบบ turret แบบ Heavy Remote Control Machine Turret ที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากในวงการอุปกรณ์ยุทธภัณฑ์และงานอุตสาหกรรมความปลอดภัย ทั้งในด้านดีไซน์ความสามารถและเทคโนโลยีใหม่ๆที่ถูกอัดแน่นเข้ามาอย่างครบครัน โดยในคลิปนี้เราจะพาไปดูทั้งภายนอก ภายในสมรรถนะระบบความปลอดภัยจุดเด่นเฉพาะตัวราคาและสรุปว่ามันคุ้มหรือไม่สำหรับใครที่กำลังมองหาอุปกรณ์ยุคใหม่ที่ทำงานได้ทั้งความแม่นยำ ความทนทานและความปลอดภัยสูงสุดโดยทั้งหมดนี้จะถูกเล่าเป็นเรื่องเดียวต่อเนื่อง เพื่อให้ทุกคนได้เห็นภาพรวมของเครื่องจักรรุ่นนี้ชัดเจนที่สุดครับ เริ่มจากภาพรวมภายนอกตัวเครื่อง Heavy Remote Control Machine Turret รุ่นใหม่นี้ออกแบบด้วยเส้นสายแบบอุตสาหกรรมทหารผสมผสานความทันสมัย ตัวโครงสร้างภายนอกใช้วัสดุโลหะผสมเกรดสูงที่ทนต่อแรงสั่นสะเทือน อุณหภูมิสูงและสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายได้เป็นอย่างดี บริเวณตัวฐานจะถูกออกแบบให้ยึดเกาะกับยานพาหนะหรือแท่นติดตั้งได้หลายรูปแบบ ทำให้สามารถนำไปใช้ได้ทั้งรถหุ้มเกราะเรือตึกอุตสาหกรรมหรือแม้กระทั่งสถานที่ต้องการระบบป้องกันภัยระยะไกล จุดเด่นอีกอย่างคือดีไซน์ที่เน้นความลู่ลมและลดการสั่นสะเทือนของป้อมปืนเมื่อหมุนหรือปรับระดับ โดยภายนอกจะมีฝาครอบที่ช่วยกันฝุ่น กันน้ำและช่วยยืดอายุการใช้งานของชิ้นส่วนภายใน นอกจากนี้ยังติดตั้งเซ็นเซอร์รอบตัวเพื่อช่วยประเมินสภาพแวดล้อม ซึ่งถือว่าเป็นดีไซน์ที่ทั้งดุดัน ทันสมัยและใช้งานแบบจริงจังได้อย่างเต็มที่ ถัดมาในส่วนภายในของตัวเครื่องการจัดวางระบบอิเล็กทรอนิกส์และมอเตอร์ตัวขับเคลื่อนค่อนข้างเรียบร้อยและมีการจัดระบายความร้อนอย่างดี มีระบบควบคุมความร้อนอัตโนมัติที่ช่วยไม่ให้มอเตอร์หรือชิปประมวลผลทำงานหนักจนเกินไป ชุดควบคุมจะมีไมโครโปรเซสเซอร์รุ่นใหม่ที่มีความเร็วสูงและรองรับการสั่งงานจากระยะไกลแบบเรียลไทม์ช่วยเพิ่มความแม่นยำทั้งการหมุนและการเล็งเป้าหมาย นอกจากนี้ยังมีโมดูลเสริมที่สามารถติดตั้งอาวุธหรืออุปกรณ์หลายแบบ เช่นปืนกลหนักกล้องตรวจจับความร้อนหรือเซ็นเซอร์ตรวจการกลางคืนทำให้เครื่องนี้มีความยืดหยุ่นสูงมาก ภายในยังป้องกันแรงสั่นสะเทือนแบบหลายชั้น วัสดุซับแรงกระแทกช่วยให้การทำงานนิ่ง แม้จะอยู่บนยานพาหนะที่กำลังเคลื่อนที่ก็ตาม ถือเป็นการออกแบบภายในที่รองรับงานหนักได้จริงตามมาตรฐานสากล ในด้านสมรรถนะหรือ Performance เครื่อง Turret ตอนนี้สามารถหมุนได้รอบตัวแบบ สามร้อยหกสิบ องศาอย่างรวดเร็ว และแม่นยำความเร็วในการตอบสนองของระบบควบคุมค่อนข้างสูง แม้จะใช้งานในระยะไกลตัวกลไกการปรับมุมกดและมุมเงยทำได้ละเอียดและคงที่ ทำให้ผู้ควบคุมสามารถเล็งเป้าหมายได้อย่างแม่นยำแม้ในสภาพแวดล้อมที่ยากลำบาก เช่นขณะรถกำลังเคลื่อนที่บนพื้นขรุขระ นอกจากนี้ยังรองรับการยิงอัตโนมัติ การติดตามเป้าหมายและการประมวลผลภาพแบบ เอ ไอ ที่ช่วยให้สามารถตรวจจับวัตถุหรือภัยคุกคามแบบเรียลไทม์ได้ดีขึ้น อีกทั้งระบบสื่อสารยังใช้เทคโนโลยีเข้ารหัสขั้นสูง ทำให้การควบคุมมีความเสถียรและปลอดภัยจากการถูกแทรกแซงทางสัญญาณ เรียกได้ว่าสมรรถนะระดับนี้สามารถใช้งานได้ทั้งในงานทางการทหารและงานรักษาความปลอดภัยในภาคเอกชนได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆ ในส่วนของฟีเจอร์ด้านความปลอดภัย ถือว่าเป็นอีกด้านที่เครื่องรุ่นนี้ทำได้ดีมาก เพราะมีระบบตัดการทำงานอัตโนมัติเมื่อพบการทำงานผิดปกติ เช่นอุณหภูมิสูงเกินมอเตอร์ทำงานผิดจังหวะหรือมีสิ่งกีดขวางทำให้การหมุนติดขัด ระบบจะหยุดตัวเองทันทีเพื่อลดความเสียหาย นอกจากนี้ระบบเซ็นเซอร์ตรวจสอบสภาพแวดล้อมแบบรอบทิศทางยังช่วยเตือนผู้ควบคุมเมื่อพบภัยหรือการเข้าใกล้ของบุคคลที่ไม่ได้รับอนุญาต การเข้าถึงชุดควบคุมจำเป็นต้องใช้การยืนยันตัวตนหลายชั้น เช่นรหัสผ่านและคีย์ดิจิทัลทำให้ปลอดภัยจากการถูกยึดหรือแฮ็ก สายไฟและระบบภายในยังถูกป้องกันด้วยปลอกนิรภัยทนความร้อนและการกระแทก เพื่อให้มั่นใจได้ว่าระบบจะยังคงปลอดภัยแม้ถูกใช้งานในพื้นที่เสี่ยงหรือสภาพอากาศเลวร้าย ต่อมาในเรื่องของจุดขายหรือ Unique Selling Point เครื่อง Turret ต่อหนักจากไทยรุ่นนี้มีความโดดเด่นที่ความยืดหยุ่นในการใช้งาน เพราะสามารถติดตั้งบนแพลตฟอร์มหลากหลาย ตั้งแต่รถยนต์เรืออาคารไปจนถึงระบบหุ่นยนต์อัตโนมัติอีกจุดเด่นคือเทคโนโลยี เอ ไอ ที่ผสานเข้ากับกล้องและเซ็นเซอร์ต่างๆ ช่วยให้ตรวจจับและวิเคราะห์ข้อมูลได้อย่างฉับไว อีกทั้งยังสามารถอัปเกรดฟีเจอร์เพิ่มได้ในอนาคต ทำให้ไม่ต้องซื้อเครื่องใหม่เมื่อมีเทคโนโลยีใหม่พัฒนาออกมา นอกจากนี้ราคาที่แข่งขันได้เมื่อเทียบกับเครื่องนำเข้าจากต่างประเทศยังถือเป็นข้อได้เปรียบสำคัญ ทำให้หลายหน่วยงานเริ่มหันมาพิจารณาผลิตภัณฑ์ไทยมากขึ้น เพราะได้คุณภาพระดับสากลในราคาที่คุ้มค่ากว่าอย่างเห็นได้ชัด สำหรับราคาป้อมปืนควบคุมระยะไกลรุ่นใหม่นี้จะมีช่วงราคาที่แตกต่างกันตามสเปคและอุปกรณ์เสริมที่ติดตั้ง โดยราคาเริ่มต้นจะอยู่ในระดับที่เหมาะสมเมื่อเทียบกับสมรรถนะและเทคโนโลยีที่ได้รับ หากผู้ใช้งานต้องการเพิ่มโมดูลเสริม เช่นกล้องความร้อนคุณภาพสูงมอเตอร์เกรดพิเศษ หรือระบบควบคุมยิงอัตโนมัติราคาก็จะปรับเพิ่มขึ้นตามความต้องการ ซึ่งโดยรวมยังถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับตลาดอุปกรณ์ทหารและงานอุตสาหกรรมความปลอดภัยในระดับนานาชาติ สุดท้ายในส่วนของบทสรุปเครื่อง Heavy Remote Control Machine Turret รุ่นใหม่จากประเทศไทยนี้ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ครบเครื่องทางด้านดีไซน์ ความทนทานเทคโนโลยีและความปลอดภัยเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการระบบป้อมปืนอัตโนมัติที่ใช้งานได้จริงในสถานการณ์ที่หลากหลาย ตั้งแต่การป้องกันสถานที่สำคัญ การติดตั้งบนยานพาหนะทางยุทธวิธี ไปจนถึงการใช้งานเชิงอุตสาหกรรมที่ต้องการความแม่นยำและความเสถียรสูง จุดเด่นเรื่องการอัปเกรดได้ความยืดหยุ่นสูงและราคาที่แข่งขันได้ทำให้มันเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากในตลาดตอนนี้ หากคุณกำลังมองหาเครื่องจักรควบคุมระยะไกลที่ตอบโจทย์ทั้งด้านประสิทธิภาพและความคุ้มค่า รุ่นนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ